โอเคเนาะมอนี่เนาะวัจะมาสอนมาบอกวิธีคัดลอกดิงให้เผื่อนเนาะมาจะเห็ดวิธีไรให้ทุกคนเนาะคลิกเขาวาทีปุ่มสีเขียวนี้มันจะเขียนบอกว่า copy เห็นปนะถ้า่าทุกคนคลิกเขาอะไรเนาะให้ทุกคนเขาวาทีเว็บเนาะมันมันจะคุมหนวยสีฟ้าเนาะเขามาคัดลอกเลย เห็นบ่ขัดหลอกขัดหลอกแล้วก็บีบออกเขาไปทีจะส่งให้เผื่อนก่อนเนาะจะส่งให้เผื่อแบบว่าจะส่งให้เผื่อนนะมาเ้าจะเอาดิงแบบไหนกับขัดหลอกแล้วก็ส่งให้เผื่อก็ขีดเขาส่งให้เพื่อนด้วยถามมันขืนซื้อเฮาแบบนีแสดงว่าเป็นดิงเฮาให้ทุกคนเนาะขัดหลอกต่ออีกให้มูเฮาแหละมาคัดหลอกต่อ ถ้าเขาจำไปหันมันจะสมัครหมดไหร่กมเมนคัดลอกถ้าจำไปหนานี้มันจะเป็นเป็นหนาเว็บมันจะบมเป็นหนาสมัครเนาะให้ทุกคนคัดหลอกทั้งหมดเด้อคัดลอกไปว้างอยู่ g o o g l e Chrome g o เ g ิ e Chrome 3สีนี้เนาะแล้วคลิกเข้าไปแล้วทุกคนก็นมาว่างเนาะวางเลย ว่านากักอกะคนหาคนหาค้นหาแล้วจะมีสื่อของเขาอยู่นี่เนาะคือตัวอย่างสื่อข่าวประจารอบริวันมันจะขึ้นหน้าเว็บเลยแล้วให้เขาคลิกเข้าไปให้เพื่อนเขาคลิกเข้ามาที่เว็บคนหาฮันมันจะแสดงเห็นไอดีที่ว่าผู้แนะนำนก็คือไอดีของเขาแล้วให้เขาใส่สื่อสมัครเลยเนาะ โตสมาร์นี่จะมีดิ้งดิ้งต่างหากแล้วจะทิมลงใต้คลิปนี้ถ้าสนใจสนใจอยากสมาร์ก็อมันเข้าไปดิ้งกีนเลย